สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลขมงคลของคุณคือเลขใดและจะมีโชคลาภหรือไม่ ถ้ามีโชคลาภจะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใด ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใด และจะและเลขมงคลของชาวราศีมีนคือเลขใดอ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าชาวราศีมีนจะมีโชคลาภไหม ไพ่ใบแรกได้ไพ่เดอะซัน ไพ่ใบที่สองได้ไพ่ เจ็ดดาบ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่สี่ถ้วย เขาบอกว่าชาวราศีมีนเองก็มีเกณฑ์มีโชคลาภ โชคลาภจะมาจากเด็กในบ้านนะคะ หรือมาจากเด็ก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อกับเด็ก หรือบางทีบางคนก็เอาอายุของเด็กในบ้าน เอาความสูง อย่างเช่นว่าบ้านไหนมีเด็กคลอดใหม่ เอาความยาว เอาน้ำหนัก หรือว่าจะเอาวันเกิดเวลาเกิดอะไรก็ได้แล้วแต่ไปลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เด็กจะให้โชค เป็นช่วงจังหวะที่เขาบอกว่าโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องงาน จะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน งานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมีเข้ามา เพียงแต่ว่าถ้าเรื่องโชคลาภแล้ว อย่าไปคาดหวัง อย่าไปตั้งเป้าสูง หรืออย่าไปอย่าไปคิดว่า ทำไมคนนั้นเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำไมคนนี้เขามีโชคลาภเยอะ ทำไมเราได้แค่นี้ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ อย่าไปคิด อย่าไปเครียด อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ย โชคลาภของคุณอาจจะมาจากการถูกยัดเยียดนะ อย่างเช่นว่าเรายืนอยู่ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีคนมาสะกิดขาย อ่ะ เอาโชคมาให้ หรือว่าช่วยซื้อหน่อยสิ แต่คุณไม่เอา คุณตั้งเป้าว่าเอ้ยฉันจะไปซื้อกับคนนั้นบางทีคนที่เข้ามายัดเยียดให้อ่ะเขากำลังเอาโชคเอาลาภมายัดเยียดให้คุณนะเพราะฉะนั้นลองเปิดใจรับดูบ้างเผื่อว่าจะมีโชคลาภแต่ไม่เยอะนะต้องบอกก่อนนะราศีมีนคุณมีโชคลาภแต่ไม่เยอะนะทีนี้เรามาดูว่า มาดามจะให้ตัวเลขนะคะที่ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งมิถุนาคือเลขสี่กับเลขสามเลขรองนะคะเลขรองลงมานี่คือเลขเจ็ดเลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์ส่วนเลขที่ต้องระวังอาจจะมาแบบม้ามืดคือเลขหกกับเลขห้า แต่เลขหกกับเลขเก้าคือตัวเดียวกันบางดังนั้นจึงต้องระวังหกห้าเก้านะคะ ส่วน งวดวันที่สิบหกมิถุนาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเด่นคือเลขเจ็ดกับเลขสี่เลขรองคือเลขศูนย์ สอง ห้า หก เลขที่ต้องระวัง มาแบบม้ามืดคือเลขแปด หนึ่ง แต่เลขแปดกับเลขสามบางคนก็บอกว่าตัวเดียวกันดังนั้นจึงต้องระวังแปด หนึ่ง สามนะคะสำหรับ งวด วันที่หนึ่งและวันที่สิบหกมิถุนา ดังนั้นเนี่ยตัวเลขเหล่านี้มาดามขอพูดย้อนนิดนึงมาดามเพิ่งทำเลขมงคลเนี่ยสองสองครั้งครั้งแรกคือเดือนพฤษภาครั้งที่สองคือเดือนมิถุนาดังนั้นเรามาดูว่าตัวเลขมงคล เลขมงคลเลขเลขเด่นเลขเลขเด่นเลขรองเลขที่ต้องระวังนะคะงวดวันที่สองพฤษภากับสิบหกพฤษภาขอพูดย้อน บังเอิญว่าเดือนที่เดือนพฤษภาเนี่ย ลอตเตอรี่ออกตรงกันทั้งสองงวดคือออกวันศุกร์นะคะสองพฤษภากับ สิบหกพฤษภาคือออกวันศุกร์ด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นมาดามจึงให้เลขเดียวเลยคือเลขเด่นคือเลขสามกับสองเลขรองคือสี่ห้าเก้าศูนย์เลขที่ต้องระวังคือเลขเจ็ดกับเลขแปดดังนั้นพอเรามาดูนะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออก รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกสามแปดแปดอ่ะเลขเด่นสามมาแล้วนะเข้านะทีนี้เลขที่ต้องระวังคือเลขเจ็ดกับเลขแปดมาแปดแปดมาเบิ้ลเลย ส่วนเลขที่ เอ่อเลขท้ายสองตัวคือศูนย์หก ศูนย์หกมันก็จะอยู่ในเลขรองที่มาดามให้มันจะมีศูนย์มีเก้าด้วยเก้ากับหกตัวเดียวกันทีนี้มาดูงวดวันที่สิบหกพฤษภายังสามยังมาอีกเลขเด่นคือสามศูนย์หกเอ้ยขออภัยสามศูนย์เก้านะคะมามาหมดเลยสามศูนย์เก้ามาเสร็จเลขท้ายสองตัวนี่สิมาเต็มเต็มเลยคือเลขที่ต้องระวังจะมาแบบม้ามืดมาดามให้ไว้เจ็ดแปดแต่มันออกแปดเจ็ดดังนั้นมาดูแล้วกันว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนากับงวดวันที่สิบหกมิถุนา จะเข้าตากรรมการคนใดบ้างแล้วจะได้เต็มเต็มกันบ้างไหมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างทีนี้เรามาดูเลขมงคล คำว่าเลขมงคลในที่เนี้ย คุณจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้แต่เลขมงคลที่มาดามให้ไว้เนี่ยให้เอาไว้พกติดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะว่ามันเป็นเลขมงคลเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณ เลขใบแรกสำหรับชาวราศีมีนได้ เก้าหนึ่ง นะคะ เลขใบที่สองของสำหรับชาวราศีมีนได้ เจ็ดสี่ อืม และเลขใบที่สามสำหรับชาวราศีมีนได้ ห้าแปด อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือน มิถุนายน เลขมงคลของคุณคือ เก้าหนึ่ง โดดเด่นเรื่องต่างประเทศ ต้องบอกก่อนเลยนะ โดดเด่นเรื่องต่างประเทศ เป็นช่วงของจังหวะของการที่เรียกว่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรี การงานของคุณจะมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสที่จะไปได้ถึงต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ ทำงานไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศ ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ธุรกิจของคุณอาจจะมีการพัฒนาต่อยอดเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำในประเทศแล้วอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เฮ้ย เราทำอันนี้ในประเทศและทำนำเข้าส่งออกด้วยดีกว่า หรือมีเกณฑ์ของการพาคนไปมูต่างประเทศก็ได้สำหรับบางคนนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเลขมงคลอันนี้ให้คุณเขียนติดโต๊ะทำงานไว้ อย่างเช่นว่าบางคนบอก บางคนก็เขียนแล้วก็ใส่เป็น เอ่อ อะไรอะ เขียนใส่กระดาษกาวก็ได้นะคะ เก้าหนึ่ง แล้วก็เว้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วก็เว้นมาแล้วก็เขียนห้าแปด แล้วคุณก็เลาะตัดกระดาษกาวมาแปะที่ใดที่หนึ่งก็ได้บนโต๊ะทำงาน เพราะมันเป็นเลขมงคลแค่เพียงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนใส่ในเคสโทรศัพท์ไว้ หรือไม่ก็ขึ้นตั้งเป็นหน้าจอโทรศัพท์ของคุณเลยก็ได้ เพราะมันเป็นเลขมงคลสำหรับ ผู้ที่เกิดราศีมีนหรือลัคนามีน แต่ใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะ เขาบอกว่า เสี่ยงโชคก็มีมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภแต่มันไม่มากนัก หรือโชคลาภของคุณอาจจะมาจากการบอกต่อการมาสะกิดบอกว่าเอาโชคมาให้รับๆเอาไว้รับโชคลาภเอาไว้นะคะ ทีนี้ก็บอกว่าเลขมงคลในที่นี้สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นวัยเรียนที่มีเกณฑ์ของการจะไปเรียนต่อต่างประเทศมีโอกาสได้ไปนะ เขียนเลขมงคลเนี้ยติดใส่เคสโทรศัพท์ไว้ หรือบางคนมีเกณฑ์ของการไปสอบชิงทุนเพื่อจะไปต่างประเทศ เขาบอกว่าคุณจะเขียนเลขเนี้ย ใส่ในโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าเวลาที่จะสอบชิงทุนหรือสอบอะไรก็ตามที่มีการแข่งขันเขาจะไม่ให้พกโทรศัพท์เข้าในห้องสอบ ดังนั้นคุณต้องเขียนใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋ากระโปรง กระเป๋าเสื้อใดๆก็ตามที่คุณไปสอบ พกเอาไว้เพื่อเป็นเลขสิริมงคลของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ เหมือนกับหนึ่งอะนะ ไม่ใช่อ๋อ ถ้าอย่างนี้เราจะทำข้อสอบได้ ไม่ต้องไปดูไม่ใช่ คุณก็ต้องดูตำราเหมือนเดิม แต่มันเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองว่า คุณอาจจะดูข้อสอบตรงจุดตรงประเด็นที่เขาจะออกสอบพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเสริมเรื่องสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ใครที่ทำอะไรที่มันเข้าไปข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติ เยอะแยะมากมาย ก็เรียกว่ามีโอกาสพัฒนา บางคนทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวพบปะเจอเจอกับชาวต่างชาติ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่เป็นชาวต่างชาติ แล้วจะทำให้เราเจอคู่ครองที่ดีได้นะคะ ส่วนบางคนไม่ได้ชอบเรื่องกะ เอ่อชาวต่างชาติ หรือไม่ได้โฟกัสเรื่อง เอ่อความรัก คุณมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับการพาทัวร์ไปต่างประเทศก็ได้ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการมูที่ไปต่างประเทศก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการถูกไป ถูกนายจ้างส่งไปดูงานต่างประเทศได้ เป็นช่วงจังหวะที่ไพ่สามใบแรกของไพ่ยิปซีก็บอกอยู่แล้วว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์ของมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เป็นงานที่เรียกว่า มีการยื้อแย่งแข่งขันช่วงชิงกันแต่คนที่ได้กลายเป็นคุณ เพราะฉะนั้นโชคลาภของชาวราศีมีนเน้นหนักเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเน้นหนักมาเลยเกี่ยวกับเรื่องงาน เหนื่อยเสียเหงื่อลำบาก แต่ว่าได้เงินแบบชัวร์ๆได้เงินแน่นอน ดีกว่าการเสี่ยงโชค ซึ่งมาดามเป็นคนไม่ใช่นักเล่น มาดามเนี่ยบางทีนะเราไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ขำตัวเองว่าตัวเองไม่ชอบเล่นน่ะ ไม่อยากจะเสียเงินเลยแม้แต่บาทนึงที่จะไปเสี่ยงโชค แล้วไปขอพรให้มี เอาไปขอพรที่ต่างประเทศแหละนะว่าขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมประมาณเนี้ยเออเราจะต้องอยากได้เท่านั้นเท่านี้เพื่อจะเอามาทำอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเสร็จแล้วตัวเองก็คิดว่ามันถ้าได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องคือต้องเสี่ยงโชคอ่ะแต่ใจไม่ชอบอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะอย่ามาปรึกษามาดามเรื่องการเสี่ยงโชคนะว่าเอ้ยเลขนี้ดีไหมเลขนั้นดีไหมหรือเลขอะไรบอกตรงๆมาเลย บอกไม่ได้บอกไม่ถูกแต่อันเนี้ยให้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเหวี่ยงแหนะแต่มันเป็นการที่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน บอกได้เลยนะว่าถ้าบุญวาสนาไม่มีใบที่ถูกอยู่ในกระเป๋ายังยังทำให้ พลาดโอกาสได้เลยอย่ายกตัวอย่างมาดามเลยมาดามเมื่อก่อนเคยขายลอตเตอรี่นะคะแล้วเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าใส่กระเป๋าไปแล้วเอาไอ้ใบที่ในแผงของตัวเราเองนี่แหละเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วแล้วก็มองลอตเตอรี่บนแผงว่ามันเหลืออีกไม่กี่ใบแค่นี้เราเอาของใบใบของเรามาแปะพ่วงไปด้วยดีกว่าเพื่อมันจะได้ดูดูมีเยอะขึ้นนิดนึงแล้วคนจะได้มีตัวเลือกแต่คนก็ดันเดินข้ามถนนมาเลือกไอ้ใบที่เราแปะเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันเป็นรางวัลที่ห้าด้วยนะเราเพิ่งรู้ตอนหวยออกนะเพราะเรามีต้นขั้วไงเราก็รู้โอ้โห ก็เลขเนี้ยเราเลือกไว้มันลงท้ายด้วยหกแปดแต่นานแล้วนะนานแล้วมันลงท้ายด้วยหกแปดแล้วมันเข้ารางวัลที่ห้าเสียดายมากแล้วมันเป็นเลขที่เรารักเราเก็บเข้าเก็บออกเนี่ยหลายรอบแล้วนะว่าอืมเก็บเหอะเดี๋ยวคนมาซื้อของเราไปเออไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นแปะไปปุ๊บมีคนมาดึงไปปั๊บแล้วเราก็แบบห้ามเขาไม่ได้อะเขาซื้อไปแล้วอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นไหมโชคเข้ากระเป๋ามาแล้วมันไม่มีโชคอะคนเรามันไม่มีโชคกับคนที่มีโชคเขาจะซื้อลอตเตอรี่แค่เพียงเลขท้ายสองตัวเท่านั้นแล้วเขาลืม วันหวยออกเนี่ยลอตเตอรี่ออกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแต่มาดามจำไม่ได้นะว่าของเขาถูกวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกคือเขาก็ขายของแหละขายขายอาหารอย่างหนึ่ง แถวบ้านมาดามนี่แหละ เขาก็นึกขึ้นได้ว่าอุ้ยลอตเตอรี่กำลังจะออกแล้วแล้วมันมีคนยืนขายลอตเตอรี่หน้าร้านเขาอะแล้วเหลือลอตเตอรี่อยู่แค่สามใบแต่เขาต้องการแค่เลขท้ายสองตัวที่เขาอะอยากได้เท่านั้นแล้วบนแผงของคนนั้นอะมีมีอยู่แค่เพียงใบเดียวอีกสองใบไม่มีขนาดคนขายบอกให้ช่วยให้เหมาหมดเขายังไม่เอาเลยเขาจะซื้อแค่เลขท้ายสองตัวของเขาเท่านั้นแล้วผลปรากฏไอ้เลขท้ายสองตัวมันไม่ใช่เขาไม่ได้ได้เลขท้ายสองตัวเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดวงคนมันจะได้นะคุณไม่ต้องดิ้นรนเลย มันแค่เราหวังหวังเล็กๆมันดันดันได้ใหญ่อะ และไอ้ที่เราอะชอบอะดันเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นแปะขายไปก่อนเขาเอาของเราไปก็มันไม่ใช่ดวงของเรามันดวงของคนที่เขาข้ามมาถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายวูบนึงแล้ว เมื่อเราคิดตามหลักสัจธรรมได้แล้วว่ามันไม่ใช่ดวงของเราอะเจ้าของจริงเขามามันเลยทำให้เราต้องดึงออกมาแปะพอเราแปะปุ๊บเขาก็ข้ามถนนมาซื้อปั๊บเลยก็แสดงว่านะคือเจ้าของจริงของเขา มันไม่ใช่ดวงของเราคิดซะแบบนี้แล้วคุณจะสบายใจสิ่งที่มันคือเจ้าของจริงเลยคือเราทำงานแล้วได้จริงๆเพราะฉะนั้นเอาเลขมงคลเนี้ยเขียนใส่เคสโทรศัพท์หรือขึ้นหน้าจอโทรศัพท์แต่ถ้าคุณไปสอบแข่งขันคุณเอาโทรศัพท์เข้าไปไม่ได้คุณเขียนใส่กระดาษแล้วพกติดตัวไว้จะพกใส่กระเป๋ากางเกงจะใส่กระเป๋าเสื้อจะใส่กระเป๋าตังค์ใดๆก็ได้นะคะเพื่อเสริมเสริมให้คุณเนี่ย พออ่านข้อสอบปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่ฉันอ่านมาเอ้ยนี่มันใช่นะคะถ้าใครมีการสอบแข่งขันบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเกี่ยวกับเรื่องเลขมงคลแล้วนะคะอย่าลืมนะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ในเลขมงคลนี้เพียงแต่ว่าเมื่อทำแล้วดีขึ้นคอมเมนต์มาบอกกันบ้างเพื่อเป็นกำลังใจไม่งั้นมาดามจะทำอีกไม่กี่ครั้งแล้วก็จะเลิกเพราะมาดามเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วทุกคนเงียบกริบไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆด้วยทั้งสิ้นมาดามก็เลยไม่ทำพอไม่ทำก็มีคนทักถามมาอยู่เรื่อยๆว่าทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำก็เลยย้อนกลับมาทำอีกรอบหนึ่งถ้าครั้งเนี้ย ได้หรือไม่ได้หรือไม่ตรงหรือไม่จริงหรือไม่แม่นอะไรยังไงทักมาบอกกันบ้างจะได้ทำให้มาดามมีกำลังใจที่จะทำต่อและจะพยายามพัฒนาต่อยอดให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้เพื่อเป็นโชคเป็นลาภของแต่ละราศีแต่ละคนและทุกๆคนลาภโชคลาภมากน้อยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โคโคโลโนะไพ่ออราเคิลหรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้นะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองมาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะคะเรียนวันเดียวจบที่โรงแรมเมเบิลในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนจะสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์แค่เพียงวันเดียวจบเริ่มเรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าสอนเสร็จ ห้าโมงเย็น เสร็จแล้วมีใบประกาศให้นะคะ ใครที่จะสนใครที่สนใจเรียนทัก inbox มาจองคิวกันได้มาดามรับแค่เพียงสามสิบที่นั่นที่นั่งเท่านั้นค่าเรียน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้คุณจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง คุณได้ตำราเรียนฟรี สอง คุณได้ไพ่ฟรี สาม คุณได้อาหารกลางวันฟรี สี่ มีอาหารว่างช่วงเบรกให้ ห้า เรียนจบแล้วมีใบประกาศให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมการเดินทางสะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะใครที่อยู่กรุงเทพคุณนั่งรถไฟฟ้าสายใดก็ได้มาลงต่อสายสีเหลืองสายสีเหลืองคุณมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม ลงออกจากรถไฟฟ้ามามองไปฝั่งตรงกันข้ามวัดศรีเอี่ยมคุณจะเห็นโรงแรมเมเบิลลงจากสถานีมาเจอรถไฟเอ่อ เจอมอเตอร์ไซค์วินนะคะคุณก็สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์วินไปที่โรงแรมเมเบิลก็ได้ถ้าสำหรับใครที่ขี้เกียจเดินแต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจเดินคุณก็เดินไปที่โรงแรมเมเบิลก็ได้นะคะจริงๆแล้วเดินมันก็ไม่ได้ไกลจากกันมากเท่าไหร่นะแต่เพียงแต่เหมือนเหมือนเหมือนมันอ้อมนิดนึงเพราะคุณจะเดินผ่าตรงไปเลยข้ามถนนตรงเลยไม่ได้เพราะว่ารถมันเยอะมากนะคะต้องเดินอ้อมรอบนอกตรงถนนบางนาตราดนะคะแล้วก็เดินถึงจะเดินเลี้ยวเข้าไปโรงแรมเมเบิลส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะเรียนคุณสามารถมาเรียนเช้าไปเย็นกลับได้นั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิต้องให้มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิอย่าเกินแปดโมงเช้านะคะแล้วก็นั่ง Airport Link มาลงที่สนามบินเอ้ยสนามสถานีหัวหมากจากสถานีหัวหมากคุณเดินออกมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยมก็เป็นอันว่าถึงส่วนตอนขากลับถ้าคุณจะจองตั๋วเครื่องบินไปกลับคุณต้องจองตั๋วเครื่องบินที่เอ่อคุณสามารถเช็คอินเผื่อเวลาด้วยมาดามจะสอนไม่ให้เกินห้าโมงเย็นเผื่อใครที่เอ่อเรียนอยู่ต่างต่างจังหวัดแล้วนั่งเครื่องมาแต่ถ้าในในในคอร์สที่มาดามสอนมันไม่ ไม่มีคนนั่งเครื่องมา ก็อาจจะมีล้ำเวลาไปบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งเครื่องมา มาดามจะเลือกเลิกห้าโมงเป๊ะนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เผื่อเวลาเดินทางจากวัดศรีเอี่ยมไป สนามบินสุวรรณภูมิ ใช้เวลาเดินทางไม่เกินครึ่งชั่วโมง คุณก็เผื่อเวลาไว้เลย คุณจะต้องไปเช็คอินอีกนะคะ เข้าไปเช็คอินอีก ก็เผื่อแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเผื่อเวลาเดินทางไปกลับ หรือบางคนจะมาหาพักโรงแรมก็สุดแล้วแต่นะคะ สนใจทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวจองคิวเข้ามารับแค่ สามสิบ ที่นั่ง เกินจากนั้นไม่รับ เพราะว่าอาหารมีแค่ สามสิบ ที่ เพราะมาดามจะจองโรงแรม สามสิบ ที่นั่งเท่านั้น เมื่อได้วันที่แน่นอนแล้ว ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะ ไม่สอนวันธรรมดา เผื่อคนทำงานจะได้ลงเรียนได้ เมื่อได้วันที่แน่นอนแล้ว มาดามจะแจ้งไปในไลน์กลุ่ม และให้คุณโอนโอนเงินค่าเรียนมา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่ไม่โอนเงินค่าเรียนมา มาดามจะตัดทิ้งแล้วก็รับคนใหม่ทันทีนะคะ เพื่อไม่เป็นการไม่ไปกักคนอื่น ให้คนอื่นเขาพลาดโอกาสนะคะ ก็ใครสนใจเรียนก็ทักเข้ามาสสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ